สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการดีดคอร์ดเพลง Sexy Paradox นะครับ แบบง่ายๆนะครับผม ก็ลองมารับฟังดูนะครับผม ผมคิดว่าคนไม่มีพื้น 3 วันก็น่าจะเป็นแล้วนะครับผม ถ้าคนมีพื้นอยู่แล้วก็วันเดียวก็เป็นนะฮะ ลองมารับชมกันนะครับ โอเคครับ
นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะนับจังหวะให้ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ครับ คราวนี้ก็จะลองมาร้องเพลง sexy กับดีดพร้อมๆกัน ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลย ฉันเมื่อสบตาเธอ มันละเมอเมื่อได้เจอกัน ครับผม ถ้ายังไม่ได้ยังไงก็ให้ลองเล่นดีดคอร์ดละครั้งก็อย่างเช่นแบบยกตัวอย่างว่าเราต้องรู้ก่อน เปิดหนังสือเพลงมา หรือว่าเปิดคอร์ดในเน็ต ให้รู้ว่าคอร์ดเนี่ยลงที่คำคำไหน อย่างเช่น ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลย เห็นไหมครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคอร์ดมันลงที่คำไหน คอร์ด D ลงที่คำว่าทุก ทุกสิ่งที่เป็นตัวเธอส่วนคอร์ด E minor นี่จะอยู่หลังท้ายๆคำว่าเธอนะครับ ไม่ได้ลงพร้อมเธอนะ ที่เป็นตัวเธอ แล้วก็ดีด ดูงดงามไปทุกอย่าง ดูงดงามดูงดงามคำว่างามนี่จะลงค่อนข้างที่จะพร้อมกัน ดูงดงามไปทุกอย่างเลย ฉันเมื่อสบตาเธอ มันละเมอเมื่อได้เจอกัน ถ้ายังดีดคอร์ดต่อเนื่องไม่ได้ก็ลองแบบคอร์ดละคำดูก่อน ดีดคอร์ดละครั้งนะ ครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าคอร์ดมันลงที่คำคำไหน ต้องลองไปกางหนังสือเพลงหรือว่าคอร์ดในอินเทอร์เน็ตดูครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ